นิทานเรื่องพระธุดงค์กับหมู่บ้านกลางหุบเขา หลังจากจากขุนเขาหินล้านปี พระอาจารย์อนันต์เดินธุดงค์ต่อไปยังหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาในภาคเหนือ หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในหุบเขาลึก มีลำธารใสไหลผ่าน และรายล้อมไปด้วยป่าไม้ ท่านตั้งใจจะพักที่นี่ชั่วคราวก่อนเดินทางต่อ เมื่อพระอาจารย์เดินทางมาถึงหมู่บ้านกลับเงียบสงัด เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีสีหน้าเศร้าหมอง บ้างก็หลบอยู่ในบ้าน พระอาจารย์สังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ริมลำธาร ท่านจึงถามว่า โยมหนูเป็นอะไร ทำไมหมู่บ้านถึงเงียบเช่นนี้ เด็กชายเล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านนี้กำลังเผชิญปัญหาใหญ่ ทั้งโรคระบาดในสัตว์เลี้ยงที่ทำให้วัวควายล้มตาย และความแห้งแล้งที่ทำให้ผลผลิตเสียหาย ชาวบ้านเริ่มหมดหวังและทะเลาะกันเรื่องการแบ่งปันทรัพยากร เมื่อได้ยินเช่นนั้น พระอาจารย์จึงเดินเข้าไปยังลานกลางหมู่บ้านและนั่งสมาธิ ชาวบ้านที่เห็นต่างออกมาดูด้วยความสงสัย ท่านกล่าวกับชาวบ้านว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นไปตามธรรมชาติของชีวิต ทั้งสุขและทุกข์มาแล้วก็ไปเหมือนเมฆบนท้องฟ้า แต่หากพวกญาติโยมมัวแต่โทษกันและกัน ใจของพวกโยมก็จะถูกเผาไหม้ด้วยความทุกข์ที่หนักกว่าเดิม จงร่วมใจกันแก้ปัญหา และแบ่งปันกันด้วยเมตตา และทุกสิ่งจะผ่านพ้นไปได้ พระอาจารย์ช่วยชาวบ้านปลูกฝังความสามัคคี ท่านชี้ให้พวกเขาเห็นว่าแม้จะไม่มีวัวควาย ชาวบ้านยังช่วยเหลือกันทำงานด้วยแรงกายของตนเอง ท่านยังสอนให้พวกเขารู้จักเก็บน้ำฝนและวิธีปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ด้วยคำสอนของพระอาจารย์ ชาวบ้านเริ่มกลับมาช่วยเหลือกันและฟื้นฟูหมู่บ้านทีละน้อย ความขัดแย้งเริ่มลดลง และหมู่บ้านก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เด็กชายคนเดิมที่พระอาจารย์พบในวันแรกมักจะมาฟังธรรมะจากท่านทุกเย็น วันหนึ่งเขาถามว่า หลวงตาครับ ทำไมถึงต้องมีทุกข์ในชีวิต ถ้าไม่มีทุกข์เราจะมีความสุขได้ไหม ท่านพระอาจารย์ยิ้มแล้วตอบว่า ทุกข์เปรียบเสมือนเงาที่ช่วยให้เราเห็นแสงสว่าง หากไม่มีทุกข์ เจ้าก็จะไม่รู้จักความสุข ทุกสิ่งในชีวิตล้วนเกิดขึ้นเพื่อตั้งคำถามให้เราเรียนรู้และเติบโต เด็กชายพยักหน้ายิ้มออกมาเป็นครั้งแรก เมื่อถึงเวลาที่พระอาจารย์ต้องจากไป ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกันเพื่อกราบลาท่าน บางคนถึงกับน้ำตาซึม พวกเขากล่าวว่า หลวงตาไม่เป็นเพียงแต่ตัวช่วยเราแก้ปัญหาภายนอก แต่ยังช่วยปลูกฝังจิตใจของพวกเราให้เข้มแข็ง ขอให้หลวงตาเดินทางสวัสดิภาพ พระอาจารย์กล่าวตอบด้วยเมตตาว่า ขอให้พวกญาติโยมรักษาความสามัคคีและช่วยเหลือกันเช่นนี้ต่อไป ชีวิตที่สงบสุขเกิดจากจิตใจที่เมตตาและความร่วมมือ ไม่ว่าพวกโยมจะเผชิญกับอะไร ขอให้มีสติและปัญญาเป็นที่พึ่ง ท่านเดินทางออกจากหมู่บ้านพร้อมเสียงสวดมนต์และคำอวยพรจากชาวบ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกข์ในชีวิตคือบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น หากเรามีสติและความเมตตา ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่เพียงใด เราสามารถผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความสามัคคีและใจที่ไม่ย่อท้อ